สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูการม้วน อ่าไม้ไผ่ นี่ครับเหลืออีกไม่กี่เที่ยวนะ ม้วนม้วนแล้วก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปในกระบะนี่แหละ โอ้ ยกยังไงวะเนี่ย ยากเหมือนกันนี่นี่ เออได้แล้ว ทิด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  แบบนี้เลยครับ อือ นี่แหละเขาเรียกว่ายัด ยัดไส้ <laughs> ทั้งเนี้ย ทั้งนี้เต้ย ทั้งเนี้ย กินข้าวก่อน ฟังเนี้ย อันนี้จะไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวมาดูจานเต้ยเขาจะเอายังไง เดินมาแล้วครับดูฝั่งนี้ครับ เป็นไงวะ <laughs> ค่อนข้างจะยากนะ ต้องเล่นให้มันช้ำก่อน เออ เออยัดเข้าไป และ <laughs> โอเค อ้อ ลากไปเลยทีเนี่ย จิบ เดี๋ยวกินข้าวกันครับ เดี๋ยวมาต่ออีก นิดนึง เหลืออีกไม่เยอะครับ ประมาณ ห้าเที่ยว นี่ครับงานเหมาของเราครับ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว โอ้ยลึกมากตรงเนี้ยตรงนี้จะสามเมตรนะ ต้นไม้ก็เอาออกด้วย เอาออกให้หมดเลยครับ